สุดยอดลูกกตัญญู ดาราหนุ่มดังให้เงินคุณแม่ฉลองวันเกิดเป็นล้าน โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ทั้งการแสดงพิธีกรนักร้องด้วยความขยันทำงาน ทำให้หนุ่มนิกกี้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปย์คุณแม่ในวันเกิดเป็นเงิน 1,100,000 บาทนั่นเองค่ะ โดยนิกกี้เผยโมเมนต์น่าประทับใจ นาทีเซอร์ไพรส์คุณแม่ผ่านช่องทาง TikTok นิกกี้ณฉัตร โดยให้คุณแม่เลือกระหว่างของที่อยากได้ กับของในกระเป๋าที่ตนเตรียมไว้ให้ คุณแม่ได้เลือกของที่นิกกี้ได้เตรียมไว้ให้ นิกกี้ได้ทยอยหยิบเงินออกมา ถามคุณแม่เรื่อยๆว่าเอาอีกไหม คุณแม่บอกเอาอีกจนครบที่นำมาให้พอดี จนนิกกี้ตกใจว่ารู้ได้ไงว่าจะให้เท่านี้ นอกจากนี้นิกกี้บอกว่า จริงๆเงินนี้เป็นเงินที่เคยให้เขา เขาฝากเล่นหุ้นได้กำไรมา 40,000 บาท แล้ววันเกิดเดี๋ยวไปอังกฤษจะได้ที่ยั่วแบบสบายใจ วันที่ 17 เราอยู่อังกฤษก็เลยเพิ่มให้เป็น 1,100,000 นะจ๊ะ